เจง วันนี้มาร้องเพลงจีบเลยนะ เอาจริงแล้ว เอาจริงแล้ว เอาจริง เอาจริง เอาจริงๆ ตั้งใจฟังนะ
อ่ะ
ผัวเขา แต่เป็นผู้บ่าวคอย เมียบ่อยู่หนูกระจอบลอยสบตากับผัว ฟัง ตัวเองเล่นในโทรศัพท์เด้อ
เอ้า เพลงเล่นแต่ TikTok เลย
เขาเข้าดูเพลงมาจีบตัวเองเฉยๆมา
เพลงอะไร
ข้าจะร้องเพลงจีบตัวเองเด้อ
เพลงอะไร
พร้อมแล้วนะ ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมเปรมปรีขอให้รวย
มาเนี่ย มาเรียกนะ
อะไร
อ่ะ
อะไรเนี่ย
จะไปที่ไหน นี่ไหม
<laughs> นี่ว่าเขาเป็นบ้าเหรอ <laughs>